ไม่สมควรที่จะยืนอยู่บนสนามอันทรงเกียรตินี้ได้ สนามนี้มีเฉพาะผู้มีน้ำใจนักกีฬาเท่านั้นที่จะยืนอยู่ในสนามนี้ ถ้าเขาให้พระอาจารย์เป็นกรรมการคิดว่าจะเหลือนักกีฬาในสนามไหม เกือบหมดนะ นะเกือบหมดตรงนี้สำคัญ ตอนนี้การแข่งขันเริ่มมีปัญหาผ่านไปเลยก็แล้วกันมาถึงวิญญาณตัวสุดท้ายก็คือวิญญาณ consciousness ก็คือวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจ บุคคลผู้เป็นชาวพุทธควรจะทราบเรื่องวิญญาณตัวที่สามเพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ ว่าไม่รู้ชาวพุทธสิ่งที่ชาวพุทธควรจะรู้ก็คือ เข้าใจเรื่องของชีวิตว่าชีวิตประกอบด้วยกายกับใจเพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหาก็ต้องแก้ทั้งกายและ ใจ ฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ย โอเคนะอยู่ตกลงชีวิตถ้ามีแต่กายอย่างเดียวเขาเรียกว่า ศพ แต่ถ้ามีแต่ใจอย่างเดียวเขาเรียกว่า วิญญาณแต่พอมารวมกันเขาเรียกว่า ชีวิตตัวนี้เป็นตัวชีวิตทีนี้ชีวิตจะทำดีหรือทำชั่ว ขึ้นอยู่กับ ตัวทิฏฐิ ที่มันเข้าไปอยู่ในร่างกายเนี้ย ถ้าจะแยกเป็นสามอย่างเขาบอกว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยกาย ด้วยจิตแล้วก็ด้วยวิญญาณก็ได้ ตัวกายเปรียบเสมือน เกวียนธรรมดาเกวียนธรรมดาตัวจิตเปรียบเสมือนควายที่เป็นลากเกวียนส่วนตัววิญญาณเปรียบเสมือนคนที่บังคับควายอีกทีว่าจะไปบังคับให้ไปทางไหน ฮัลโหลพอไหวไหมเนี่ย นะค่อยๆไปนะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญควันหลงจากเมื่อวานนี้มาฆบูชานะวันนี้มาเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว นะหลายคนก็นู่นเลยไปเข้ากรรมฐานกัน มีคนบอกอาจารย์วันนี้ไม่มีคนหรอกเพราะเขาไปเข้ากรรมฐาน ห้าวัน ไปลุยเต็มที่เลย คนบางคนให้ความสำคัญแต่เรื่องกายเพียงอย่างเดียวแต่คนบางคนเขาเริ่มเห็นความสำคัญของด้านจิตใจแล้วเขาก็ไปให้ความสำคัญกับเรื่องจิตใจ ให้อาหารกายก็ต้องให้อาหารใจด้วยดูแลร่างกายก็ต้องดูแล จิตใจด้วยนะ เมื่อกี้พระอาจารย์พูดบอกว่ามีกายมีจิตแล้วก็มีวิญญาณกายเปรียบเสมือนเกวียน ตัวจิตเปรียบเสมือนควายที่ลากเกวียนส่วนตัววิญญาณเปรียบเสมือนคนที่บังคับควายที่จะให้เดินไปทางไหนอีกที ทีนี้ไอ้เจ้าคนคนนี้แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่ว เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็น มิจฉาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่า ฮัลโหล ไหนใครไม่ทราบบอกจริงๆที่ช่วยยกมือหน่อย ใครทราบสัมมาทิฏฐิแปลว่าอะไรช่วยยกมือหน่อย ใครยังไม่ได้คิดอะไรเลยไหนยกมือสิ <laughs> ก็คือมีความเห็นที่ถูกต้องถูกตรงอ่ะจุดนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องที่ชาวพุทธควรจะเข้าใจ อ่ะกลับมาเอาลงมานิดนึง ท่านบอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่ากายนครมีพระเจ้าจิตตราช ดูแลเมืองเมืองนี้อยู่ ปกครองเมืองนี้พระเจ้าจิตตราชมีอำมาตย์อยู่สองคนก็คือสัมมาอำมาตย์กับมิจฉาอำมาตย์ เมืองนี้มีประตูเข้าออกอยู่หกประตูแต่ละประตูมีชื่อ ประตูแรกชื่อว่า จักขุทวารประตูที่สองชื่อว่า ฮัลโหลช่วยกันหน่อยสิอุตส่าห์ใบ้แล้วเนี่ย ไม่ไม่ใช่หูทวารนะ โสตทวารประตูนี้ชื่อว่า ขะไม่ใช่นาสิกทวารนะคานะทวารประตูนี้ชื่อว่าชิวหาทวารประตูนี้ชื่อว่า กายทวารและก็ประตูนี้ชื่อว่า มโนทวาร ตกลง มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่ากายนครมีพระเจ้าจิตตราชดูแลอยู่พระเจ้าจิตตราชมีอมาตย์อยู่สองท่านชื่อว่าสัมมาอมาตย์กับ มิจฉาอมาตย์ เมืองนี้มีประตูเข้าออกอยู่ทั้งหมดกี่ประตู หกประตูสาธุดังๆให้ตัวเองด้วย อือหือ อุตส่าห์ยกเต็มที่เลยนะเนี่ย แต่ละประตูมีชื่อ เวลาใครผ่านเข้าออกทางประตู สัมมาอำมาตย์กับมิจฉาอำมาตย์จะเข้าไปรายงานพระเจ้าจิตตราช บางทีพอเขาเห็นเดินเดินผ่านเข้าประตูมาปั๊บ รีบเข้าไปรายงานพระเจ้าจิตตราชดูมันเดินหน้าเตะจริงๆ ปุจฉา ไอ้ที่รายงานว่าเดินหน้าเตะเนี่ยสัมมาอำมาตย์หรือมิจฉาอำมาตย์ มิจฉาอำมาตย์เพราะฉะนั้นพระเจ้าจิตตราชระวังให้ดี จะเชื่อใครที่จะไม่มีปัญหาเชื่อใครที่จะไม่มีปัญหา บางครั้งพอตื่นขึ้นมา วันนี้เซ็งเซ็งเซ็งจริงๆถามว่าสัมมาอมาตย์หรือมิจฉาอมาตย์ มิจฉาอมาตย์ความเซ็งนี่ดีไหม ความเครียดนี่ดีไหม ความฟุ้งซ่านนี่ดีไหม ความโกรธดีไหม ปุจฉา ความโกรธดีหรือไม่ดี ไม่ดีแล้วควรโกรธไหม ไม่ควรแล้วเคยโกรธไหม บ่อยไหมบ่อย ความเครียดนี่ดีไหม ไม่ดีแล้วควรเครียดไหม ไม่ควรแล้วเคยเครียดไหม บ่อยไหม ปุจฉา ความฟุ้งซ่านเนี่ยดีไหม ไม่ดีแล้วควรฟุ้งซ่านไหม ไม่ควรแล้วเคยฟุ้งซ่านไหม บ่อยไหม ตกลงเรื่องไม่ดีเราเคยแล้วบ่อยอีกต่างหาก ก็ในเมื่อมันไม่ดีแล้วไปยุ่งกับมันทำไม ที่เราไปยุ่งเป็นเพราะว่า เราไม่รู้จักมัน วันนี้พูดเรื่องกว่าจะรู้ ว่าไม่รู้ กว่าจะรู้จักชีวิต ว่ามีกายมีจิต ผสมผสาน กว่าจะถอดถอนจิต จากอุปาทาน ก็สมสาร ด้วยตีนกาเหยียบตาเอา กว่าจะรู้ ว่าไม่รู้ หลังก็คู ตาก็มัว หัวก็ขาว กว่าใจจะหายมัวเมา ฟันก็กลับบ้านเก่า เหลือแต่เหงือกแดงๆ พระอาจารย์ชอบกลอนบทนี้มากช่วยสาธุให้คนแต่งด้วยจ้ะ แต่งเองแล้วชอบเองเนี่ย เขียนไว้เตือนตัวเองว่าเฮ้ยเกิดมาชาติหนึ่งมันต้องเข้าใจเรื่องของชีวิต ชีวิตของคนเราไม่ได้มีแต่ร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่ชีวิตของคนเราประกอบด้วยกายกับใจเหมือนกับน้ำขวดนี้น้ำขวดนี้ประกอบด้วย เอช ทู โอ ใช่ไหม ไฮโดรเจนสองอะตอมกับออกซิเจนหนึ่งอะตอม coetion กันเป็นน้ำ ถ้าแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนขาดออกจากกันมีน้ำไหม ไม่มีพอมารวมกันมีน้ำไหม ชีวิตก็เหมือนกัน พอกายกับใจมารวมกันเขาเรียกว่า ชีวิตแต่ถ้ามันแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงเขายังเรียกชีวิตอยู่ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ถ้ามีแต่กายอย่างเดียวเขาเรียกว่า ศพเนี่ยจับมันห้อยหัวมันก็ไม่สนใจ นะถ้ามีแต่ใจอย่างเดียวเขาเรียกว่า วิญญาณแต่พอมารวมกันเขาเรียกว่า ชีวิตตื่นขึ้นมาบิดขี้เกียจขยี้ตา นะ พอเจอเพื่อนเอาหวัดดีเพื่อน เจอหน้าคนไม่ชอบคันปากอยากด่ามันได้ไหม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ให้เราเข้าใจ เห็นว่าขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจกระทบกับธรรมารมณ์ ขันธ์ห้ามันทำงาน ประกาศโปรดทราบ ขันธ์ห้ามันทำงานให้เห็นการทำงานของขันขันธ์ห้า แล้วไม่หลงเข้าไปในอารมณ์ หลวงพ่อชาใช้คำว่าหู้ซื่อซื่อ แปลว่าอะไร รู้เฉยเฉย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า พายะเอ่ยเธอจงเห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินรู้สึกสักแต่ว่ารู้สึก เธอจะไม่มีทั้งในโลกนี้จะไม่มีทั้งในโลกหน้าจะไม่มีทั้งสองโลกตรงนี้จิตจะอิสระจากกิเลสความเศร้าหมองที่จะเข้ามาครอบงำจิต พวกเรา ไม่ชอบความเครียดแต่เราก็เผลอเครียดของเราอยู่เรื่อย ใครเคยเครียดแล้วบ้างยกมือให้ดูสูงๆสิพรึบ ประกาศโปรดทราบทุกครั้งที่เราเครียด สารอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง สารนี้เป็นสารพิษเหมือนกับสนิมที่กัดกินเหล็ก พอมันหลั่งออกมาปั๊บ มันจะทำลายระบบภายในทั้งหมดเหมือนกับสนิมพอมันเกิดปั๊บมันจะกัดเหล็กมันจะกัดลึก ลึก ลึก ลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆถ้าทะลุเมื่อไหร่มีปัญหา เพื่อนๆเรามีใกล้ทะลุมีไหม บางคนพอทะลุปั๊บอยู่ในบ้านไม่ได้ละเขาต้องหาที่อยู่พิเศษให้ ที่ไหนที่อยู่พิเศษ ศรีธัญญาหลังคาแดงบ้านสมเด็จ ใครอยากไปบ้างยกมือพรึบโอ้มีด้วยข้างหลัง <laughs> จ้ะ แม่รีบดึงมือลงเลยเอาโอเคจ้ะ อย่าไปแย่งที่เขาตอนนี้ที่เต็มนะบ้านสมเด็จก็เต็ม หลังคาแดง ศรีธัญญาที่เต็มจ้ะพระอาจารย์ไปมาหลายครั้งแล้ว ทำไมมองอย่างนั้นไปเทศจะไปเทศไม่ได้ไปอยู่ เขานิมนต์เข้าไปเทศ ท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านเคยเล่าให้ฟังท่านประทับใจมากตอนเข้าไปโรงพยาบาลคนบ้า พอเข้าไปถึงข้างในปั๊บเนี่ย คนบ้าพอเห็นพระมาสมัยก่อน ตอนนี้ท่านอาจารย์พุทธทาสยังอยู่ไหม ถ้าเกิดท่านมาวันนี้พวกเราจะทำอย่างไร วิ่งเหรอ <laughs> จ้ะ ท่านมรณภาพไปนานแล้วตอนที่ท่านเข้าไปโรงพยาบาลบ้าคนบ้าเข้ามากราบท่านมาถึงยกมือไหว้เป็นแถวเฮ้ยพระมาพระมาเร็ว เข้ามาไหว้กัน มีคนหนึ่งยืนกอดอกเฉยนะกอดอก เพื่อนก็เฮ้ยพระมามาไหว้ พุทธหรือเปล่าพุทธ พุทธแล้วพระมาทำไมไม่ไหว้ ทำไมอ่ะ เข้ามาในเนี้ยบ้าทุกคน ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านประทับใจว่าเฮ้ยใช้ได้ไอ้นี่มันบ้าแล้วมันรู้ว่ามันบ้า แต่บางคนบ้าแต่ไม่รู้ว่าตัวเองบ้าเนี่ยมีไหม เยอะไหม เขาบอกในจำนวน สี่ห้า คนเนี่ยสถิติก็คือในจำนวนสี่คนจะมีคนบ้าอยู่หนึ่งคน ลองนับดูนะในจำนวนเรากับเพื่อนสี่คนเนี่ยดูไอ้คนนี้คนที่หนึ่งบ้าหรือเปล่าคนที่สองบ้าหรือเปล่าคนที่สามบ้าหรือเปล่าถ้ามันดีทั้งสามคนใครบ้า จริงๆแล้วเขาบอกทุกคนที่เกิดมาบนพื้นโลกเนี่ยบ้ากันอย่างน้อยคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งผู้พูดด้วย มีที่ไม่บ้าคือพระอรหันต์ที่ท่านไม่บ้าพ้นจากความบ้านั้นไปได้แล้วไม่บ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงไม่มัวเมาอะไรกับใคร มีคุณยายยิ้มตอนนี้น่ารักนะ ยังบ้าอยู่หรือเปล่าไม่ทราบแต่ถ้าบ้าอาตมาก็ว่าบ้าน้อยมากเพราะว่าคุณยายยิ้มจะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาอายุแปดสิบกว่าแล้ว คนไปถามบอกว่ายายชีวิตนี้เนี่ยยายยังขาดอะไรอยู่ ยายยิ้มแล้วบอกว่าขาดความทุกข์ <laughs> คือยายไม่ยอมทุกข์กับใคร แปดสิบกว่าแต่ว่า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อยู่ป่าคนเดียว เช้าขึ้นมาก็เดินหลังค่อมก๊อกก๊อกก๊อกไปเรื่อยแล้วก็ไปสร้างฝายน้ำขึ้นมา คนค้นคนเขาไปตามประวัติใครดูเรื่องนี้แล้วยกมือสูงๆพรึบ